สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่มื้อนี้นะจ๊ะ กับภารกิจ เจ็ดร้อย ได้อะไรมั่ง อยากกินเนื้อย่างไหมพี่น้อง แต่แบบง่ายๆเลย ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ตับ ตับหนึ่งกิโล แต่ว่าแข็งต้องแช่น้ำก่อนเนาะ อันนี้มารีวิวภาพรวม เห็ดค่ะเห็ด นี่ก็เห็ดเข็มทอง หมูพี่น้องร้อยหกบาท หมูสามชั้นสไลด์ ข้าวโพดป้าเป็นตะรวยแท้ สามฝักสี่สิบเอ็ดบาท กะหล่ำ <laughs> โลสามขีดห้าสิบสองบาทพี่น้อง บ่ต้องว่าคนอยู่เมืองนอกเด้อ กินแพง เมืองไทยก็กินแพง อันนี้ก็หมูสไลด์ อันนี้เจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบสองบาท มันจะมีอยู่สองตอน เจ็ดบาท แปดบาทไป ตอนละสี่ โอ้มีสามอัน แปดบาทก็เอา อันละสามบาท เก้าบาท แล้วก็เนื้อหมู เนื้อหมู ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละค่ะ ยังเหลือ ยังเหลือถ่านเด้นี่ กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไปซื้อต่างหากมา จากบุญดีขวดใหญ่ ไม่ได้ยากเลยสำหรับเจ๊อ๋อยนี่ ทุกอย่างนะคะ สไลด์มาแล้ว เราก็แค่ตัดนะคะ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างในชาม กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเมิดบ่ แต่ที่ผ่านมาเท่าใดก็เมิดจ้า น้องไอคอน น้องซีนอน อ่า เราก็จัดเต็มกันเลยสิคะ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตัดนะคะ ลงไปเลย แต่นี่เยอะๆ แบ่งไว้ผัดพรุ่งนี้ดีกว่า แล้วก็เกลือ เกลือ น้ำตาล น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาล ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ผงเอลซ่า เสร็จแล้วก็ซอส หอย ใส่ลงไปนะจ๊ะ ซอสฝาเขียว ว้าว อันบ่ต้องดราม่าเด้อค่ะ ล้างมือแล้วจ้า แล้วก็คนทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ อันบางคนก็ว่า เอี้ยไม่เห็นใส่ถุงมือกันเลยว่า โอ้ย พวกเจ้ากระเดย ปกติก็ไม่ใส่อยู่แล้วไหม ทำในครัวเรือนนะ อู้ ว่าไปซื่อๆละพี่น้อง ขยำนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะ อู้แต่แซ่บให้ หมูแพงก็จริงนะ แต่ว่ามันสไลด์ให้เราแล้ว มันน่ากินน่ากิน แล้วก็เจอกับเตาถ่าน ดู ขยำไปแล้วพี่น้อง แล้วเดี๋ยวมาทำผักกัน เซตผัก ตัดเห็ดนะคะ เขาก็ตัดเอาเลยพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วนี่ นี่เห็ด เราเอาแค่นี้นี่ เราก็ลงไปล้าง อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ถ้าทุก ราคามันอาจจะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาสะดวกสบายไหมพี่น้อง ตัดเอาเลย เอาขามันออก มันก็กินขาแกมัน นี่ สบายมาก สบายเบอ ตัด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  อัน อันสิ่งที่สิยากก็คือน้ำซุป เดี๋ยวจะทำน้ำซุปอีกที ได้ขาเห็ดแล้ว อุ้ย มือไปบังกล้อง นี่ไง เราก็ล้างแช่ไว้สักครู่ แล้วก็หล่ำ ล้างเห็ดแล้วพี่น้อง เห็นไหมตะแกรงมีรู ก็ล้างมัน ให้มันสะเด็ดน้ำนะพี่น้อง เซอะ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  เซอะภาษาอีสาน ภาษาไทยแปลว่าหยังล่ะ ล้างซัวซัว เซอะเซอะแล้วก็วางไว้ก่อน แต่ว่าอีกโดนอยู่ได้นี่เบิ่งทรงนี่ ตับยัง ตับยังแข็งอยู่เลย ยังแข็งโป๊กอยู่เลย รอก่อนนะคะ ส่วนของกะหล่ำปีหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่ง โลสามขีด เขาก็ตัดครึ่งนึงแหละพี่น้อง โอ๊ย สูง ตัดใส่อันนี้เลยนะ ตัดครึ่งนึงก่อนนะ อืม เป็นตะกรอบขนาดเลย ดู กรอบปะ ตะหวาน ตัดกะหล่ำก่อนนะ เอา เอาเนี้ยไปก่อน ไปล้าง อืม เสียง เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ เสร็จแล้วก็มาล้างแล้วพี่น้อง น้ำเยอะๆ เอาเกลือใส่ด้วยนะ เอาเกลือใส่ก่อน แช่ไว้พี่น้อง เกลือ แช่ไว้ ระหว่างแช่รอผักเราก็จะไปทำน้ำซุปกันนะ แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วพี่น้อง ก็ใส่เลย ในกระ เซตผักเรา ให้สะเด็ดน้ำ อันนี้เอาไว้ทำน้ำซุป ใจกระหล่ำ ในส่วนของข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ย อันนี้เขาเรียกหมอยข้าวโพดด้วยนะเนี่ย เอาหมอยมันออกก่อนนะ แกะก็จะได้เด้อนี่พี่น้อง มา เราจะมาที่ทำทริคง่ายๆในการแกะข้าวโพดกันเลยหักครึ่งพี่น้อง ใช้มีด ฟันไปที่ ร่อง บิด นี่ได้ออกมาเป็นแถวเห็นไหม นี่แหละค่ะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ทำแบบนี้นะ แต่บางคนก็จะฝานเลย แต่เจ๊อ๋อยมักแบบนี้ ก็จะได้กิน ต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด แกะไปล่ะพี่น้อง แต่จะตะหวานตะหวาน
อันไหนเนี่ย
ไม่ ข้าวโพดค่อย <laughs> คุณอาถามว่าตะหวาน <laughs> เราหมายถึงข้าวโพด ทำให้ดูอีกหนึ่งรอบ ระหว่างช่องบิด เกิดช่องว่าง ที่เหลือเราก็ เอามือนะคะ ใส่แบบนี้ ใส่ความพยายามได้พี่น้อง ผู้ใดขี้คร้านก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ นี่คือคนขี้คร้าน มันก็ออกมารูปแบบเดียวกันหมดนั่นแหละ แต่เป็นความมักส่วนตัวของเจ๊อ๋อย เจ๊อ๋อยมักแบบนั้น เจ๊อ๋อยก็เฮ็ดแบบนั้น ได้ละ หนึ่งอัน คาดว่าจะบ่พอพี่น้อง ฝักเดียวเลยเฮ็ดอีกฝักหนึ่ง นี่อ่ะ อันนี้สุเจ๊อ๋อยมัก มักแบบนี้ ชอบแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้ แต่นานหน่อยเด้อ <laughs> โดนอีหลีพี่น้องก็จะได้ ก็ทำไปเรื่อยๆ เสร็จละเราก็เอาใส่ ทัปเปอร์แวร์ นี่ ทำแบบนี้ อันนี้ด้วยเชื้อเพลิงแผนกไฟจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ตับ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 นำเสนอตับนี่ อันนี้ในเซตน้ำซุป เซตเนื้อ เซตผัก แล้วเราก็มาดูเซต เซตว่าสั่นโมเมนโมเมน เครื่องดื่ม นี่อ้าเล่นมุก เล่นมุกได้นี่เอ๊ะจึ๊กเอ๊ะอยู่ในนี้อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย เราลืมเอาแก้ว ไปเอาแก้วกัน ลืมพี่น้อง ในส่วนของน้ำจิ้มมื้อนี้บุญดีหมูกระทะจ้ะ น่ากินไหม มาจ้า ได้ที่แล้วเราก็เอาขึ้นเลยจ้า นี่อ่ะ ยังไงคะ อ้าว ได้ที่แล้วเราก็เอา เอาอะไรนะ เอามันยองไว้ข้างบนมัน อุ้ยดูฟังเสียง
ซุมบ่มีเวียกเนาะ
อืม
เอาน้ำซุปหน่อยค่ะเจ๊ เจ๊ยุ้ยหอยน้อย เอาไม่ใช่ อายุ้ยคนสวย ว้าว
ไปไป
เราก็จะเอาเนื้อขึ้นไป ฟังเสียงนะ สตังได้ยินเสียงไหม เสน่ห์ของเตาถ่านก็คือมันจะหอมมากเลย หอมสุดๆ เลี้ยงจนกว่าจะเต็มแล้วพี่น้อง เราจะเอาตับขึ้นไป ว้าว
แต่ก็มา แรงนะ เยอะมากเลย
เหมือนมีความรู้สึกว่ามันพ้องกัน
ค่าขาย
นี่นางเอก
สามร้อยบาทนะ
ข้าวโพด
ขายแค่พันเก้าเอาพันห้าร้อยห้าสิบ
เอาข้าวโพดใส่
อ๋อ
สำหรับคนที่อยากได้นะ
นี่อ่ะ ในโหระพาเราก็เด็ดเป็นใบเป็นใบเข้าไปเลยนะ
ดาวสามร้อย
หอมเนาะ
ใช้วิธีเลย
อันนี้ดาวเก้าสิบเก้าบาท
ก็ลืมนะคะ แล้วก็ลืมใส่เห็ด แล้วก็ใส่เห็ดลงไป
มันคือแบรนด์อะไร
มันบ่ค่อย
จะพร้อมรับประทานแล้ว อุ้ยหอมมาก
เอ๊ะทำไมไม่เห็นของ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่วันหยุดเหรอพี่น้อง พี่น้องปองไปทำอะไรกินกัน ก็ก็แก๊กๆตามภาษาอีแม่ลูกสอง โสดลูกสองจ้ะพี่น้อง เอามีคนแซวนำบ่เฮ้ยว่าซั่น บ่โสดมือเดียวมือเงินเดือนออก รอรับเงินเดือน ได้เงินเดือนเสร็จกับขึ้นสถานะโสด ดีบ่ บรรยากาศได้มากเลย ดูเห็นไหมขาวเกิดจากอะไรรู้ไหม ไอสิบสามสองเครื่องพี่น้อง อืมแฟนสวยจังเลย
อย่าขายยาก
ใส่แรงงานใส่แรงงาน บอกจุ่มเด็กหน่อยว่ามันมืด พากันอันเตรียมของซ่าหลาย อุ้ยพุ่นน่ะไม่ได้เว้าเล่นเด้นี่พี่น้อง เอานี่ ไอสิบสามอีหลีเด้นี่อ้วเลิศบ่คอนเทนต์คอนเทนต์ น้ำจิ้มพี่น้อง
มีวุ้นเส้นไหมอ่ะ
สะดวกสบายอยากกินอะไรก็ซื้อสำเร็จมาโลดพี่น้อง กินได้เลย ดูน่ากินไหม
สั่งของอยู่นะ
ดูจ้ะ
อันนี้ของเจ้าของนะ
อาจารย์น้ำจิ้มจ้ะอ่ะถ้วยนะคะ
ก้อนขอน้ำถ้วย
ขอน้ำถ้วยอ่าค่อย
<laughs> จิ้ม
ขอน้ำถ้วย
ขอถ้วยหน่อยไม่ใช่ค่ะก้อนใส่น้ำจิ้มไหมไม่เอาแต่ถ้วย
ดูหมูยั่วๆน่ากินไหม รู้แต่มันห่อนเขาต้องเป่ากันเด้อพี่น้อง
อ่ะพูดดีอย่าง
ไส้หลาจ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ แลงวันเสาร์พี่น้อง คุณอาคนสวยก็กว่าสิกินได้นะก็ต้องลงโซเชียล
วาย
เอาจ้าเจ้าของก็เป็นพี่น้องนี่เด้เสร็จ น่ากินไหม
ยังไงมันทำแบบว่าแบบเร็วๆนี่ไง
หัวเหลื่อมม่องๆแล้วพี่น้อง
ทำแฟ้ม
ดู
ทำถ่ายยังไง
ใช่ตอนที่
มันสุกแล้วเราก็จะราดน้ำจิ้มลงไป
ตอนที่จิ๊ก ตอนที่จิ๊กมันเป็นสะโพกนี่
เป็นไงคะ น่ากินไหม ซิมกันเด้อ
พูดดี
อันนี้ของ อันนี้แก้วลิโอแต่เขาใส่อันนี้เขาจะผิดไหมนะ ไม่ผิดหรอกเนาะ วิชาการเสิร์ฟเบียร์เลิศบ่อันนี้ของคุณอาคนสวย แก้วใหญ่เราไม่ต้องจำเป็นต้อง เนาะ
กูกินข้าวยังเอ้ยกูกินยายัง
กินแล้วไงลูก
อ่า
โอ้ย น่ากินมากเลยท่านผู้ชม หอมมากเลยผัดว้าว อ่ะ คิดถึงนะ
เอาไป
ไอคอนกินไง
เห็นป่ะจ๊ะ
ขโมยหนึ่งเหรอ
เราจะกินโซท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลาง ราดไปด้วยน้ำจิ้ม ว้าว ข้าวโพด ข้าวโพดที่เจ๊อ๋อยตั้งใจแกะ คิดถึงนะแม่ป้า ได้ข่าวว่าโสดบ่แม่นจ้ะ สามีกับลูกรักไปเที่ยว แม่ป้าเราอยู่ผู้เดียว กินเพื่อเราได้เนี่ย อย่าว่าฉันนะแม่ป้า ตับ
แล้วเพื่อนเธอบอกว่า
อืม
เข้าเข้าใจแล้วดีแล้วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ยังไม่ส่งอะไรมาให้เขาเลย
อืม
ว่าเข้าใจแล้วดีแล้วว่าอะไร
ไม่รู้เขา
แค่นตับ
มันอยู่ในเครื่องนู้นเขาไม่ได้อ่านต่อ
เกิดเหตุไม่คาดฝันพี่น้องป้องไปไปเอาอาวุธมาเร็วๆวิ่งไปเอามา
ไม่หยัง
มันอยู่ในมันอยู่ในนี้เดี๋ยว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 
มันมีมันมีตะขาบย่าไปเอา
ตะขาบน้อยเดียว
ไม่รู้ว่าน้อยหรือใหญ่ไปเอา ไปเอาอันนั้นมาไม่กวาดย่า
มาแล้วยกเลย
หนึ่งสองสาม คือ
ไปไหนแล้ววะ
ไหนอ่ะ
เฮ็ดเลยค่ะ
มันต้อง
สรุปแล้วหาว่าเจอพี่น้องว่าเห็นซะไหมจะมาอยู่ใส่ อยู่ใส่บุ
จอยตาฝาดอาจจะเป็นแบบ
หาดูซิมีไหม อาจจะเมาแล้วก็ตาฝาดเนาะเออ
ออยกินโค้ก
เป็นโค้กเบิ้งน้ำโค้กขวด
เลิศบ่
ออยกินโค้กออยกินโค้ก
เดียว
หาบ่เห็นพี่น้อง ว้ายอยากจะบอกเลยว่าเห็นแล้วพี่น้อง เอ้า พี่ใส่ล่ะ
มันหายไปอีกแล้ว
ถุงถุง ไปไหนอ่ะ บ่เห็นซ้ำ เกิดเหตุฉุกเฉินเจอตะขาบหน่อยแต่หาบ่เจอ
ไปอันบางหัน จังหวะซิทคอมอยู่วะ
ตกใจ ตกใจมากว่ามืดบ่พี่น้อง
แต่ละคนเหลือแทนที่จะแบบมองหาแบบอยู่ใส่
เป็นเรื่องปกติมากเลย
ไม่ วิ่งหนี ทุกคนวิ่งหนี
ตอนนี้จะขาบ ทั้งกินทั้งรุ่นว่ามันสิมาบ่
เดี๋ยวไปยกเอง
อิ่มแล้วนั่งกันเล่นกับแมวเลยพี่น้อง
วางไว้ตรงนั้นแหละ
พี่น้องคนกับแมวคุยกัน ก็ลองคุยกับมันสิ ปั้น
ไม่เอาไม่คุย
ปั้นหิวข้าวไหม อุ้ยอ้วนแฮงพี่น้องอึ่งลืงอยู่ ปั้น
วินวินพี่น้อง ไม่วินวินวินคนเดียวพี่น้อง แบ่งให้เป็นมะเร็งกับ
ลาไปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ ลาไปแล้วจ้ากับบรรยากาศบ้านๆ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never